สวัสดีเพื่อนๆสถาปนิก ทุกๆสาขาทุกๆอาชีพ สำหรับคลิปนี้อาจารย์ก็ มีพระผง พายกุมารเป็นพระปิดตาของหลวงปู่ทิม สร้าง ปีพ.ศ. 2515 ถึง 2516 ตามที่อาจารย์ได้ ศึกษาข้อมูลคร่าวๆ หรือว่าเบื้องต้น มาสาธยายให้เพื่อนๆเฮาได้ ศึกษาไปพร้อมๆกัน คือ อาจารย์ได้ศึกษาเบิ่งแล้วว่า พระปิดตา หลังยันน้ำเต้า มีเก้าหูนี่ เป็นของวัดบ่อวิน วัดบ่อวิน อำเภอศรีราชาเฮานี่ล่ะ วัดบ่อวินนี่เป็นของจริงก็เลย อยากจะเอามาสาธยายให้เพื่อนๆผู้ที่เฮา ชอบเก็บสะสม วัตถุมงคลของครูบาอาจารย์ คือตามที่อาจารย์ได้ศึกษามา คร่าวๆ ตามครูบาอาจารย์เพิ่นได้เล่าต่อกันมากะ ปู่ทิมนี่ เพิ่นจะเอาผงพายกุมารนี่มาให้ครูบาอาจารย์ทั้ง วัด ได้ เฮ็ดพระปิดตารุ่นนี้เป็นรุ่นปีพ.ศ. 2515 ถึง 2516 คือเป็นพระพุทธปิดตา เก้าหูหลังยันน้ำเต้า ผงพายกุมาร นี่คือเก่าเก็บ ว่ามันเก่าก็เลย เก่าถึงยุคคือท่านก็เลยเอามาสาธยายให้เพื่อนๆเฮาได้ศึกษาไปพร้อมๆกัน คือพระปิดตารุ่นนี้จะปลุกเสก สายครูบาอาจารย์ เฮา ดังๆหลายๆท่าน ที่หลวงปู่ทิมนี่เอาไปให้ครูบาอาจารย์เฮาได้ปลุกเสก ปลุกเสกก็มีอาจารย์ ปู่หยังเฮา หลวงปู่ฝันเฮาหลวงปู่ฝันปู่ศิลป์แล้วก็ปู่โตะหลวงปู่ขาวจานวันปู่แหวน ปู่ดูแล้วก็ ปู่หยัง ปู่ศิลป์ ปู่สิม คือ แปดรูป แปดรูปที่เอาไปปลุกเสก ปลุกเสกแล้วจั่งโง่มาหาหลวงปู่ทิม ปู่ทิมจั่งมาปลุกเสกอีก คือมีส่วนผสมผงพรายกุมาร จั่งใดจั่งว่าแท้ ก็ฟันธงเลยว่าแท้ เพราะว่าเก่า เก่าจริงๆ แล้วก็มีคราบเคลือบคล้ายๆ ว่าเพิ่นลงทองไว้ แต่องค์พระจะลอก องค์พระจะลอกออก เป็นของจริง จั่งใดจั่งว่าของจริง อาจารย์ศึกษาไป ก็จะเก็บไว้แล้วก็ศึกษา เพื่อผู้ที่อยากศึกษาว่า เอ๊ะ ของจริงของแท้ เพราะว่าอาจารย์บ่เคยคิดว่าแท้ว่าปลอมดอก เพราะว่าคันว่าเป็นวัตถุมงคลก็เฮาก็บูชาเพิ่นก็ว่าแท้หมดนั่นล่ะ แต่ว่าอาจารย์เลยพิสูจน์ว่า เก่าๆ จั่งซี้ จูบเหล็กก็ติด จูบเหล็กให้เพื่อนๆ เบิ่งพร้อม ก็เลยว่าแท้ เพราะว่าอาจารย์เก็บไว้ บ่ได้ว่าเก่าว่าหยังว่า เก็บสะสมไว้ เลยศึกษาค้นคว้าว่า พระปิดตาหลังยันต์น้ำเต้าเก้าฮูนี่เป็นของวัดบ่อวินเพิ่น เป็นของจริง ถ้าอย่างนี้ก็จะเป็นของจริงๆ ก็จะหายากอยู่นั่นละ ก็จะมีก็สิอยู่นำผู้ที่ชอบเก็บสะสม ถือว่าเก่าจริงก็เลยเอามาสาธยายให้เฮาเพื่อนๆ เฮาได้ศึกษาไปพร้อมๆ กัน ของใหม่ก็สิมีอยู่นั่นละ จูบติดก็แล้วแต่ แต่ว่าอันนี้เก่า เก่าจูบติดนี่ต้องเป็นของแท้ คืออาจารย์ฟันธงเจ้าของนี่แหละว่า นี่เป็นของจริง จูบติดไหม ก็ศึกษาแล้วก็เลยเห็น ก็เลยเอามาอัดเป็นคลิป เพื่อได้เผยแพร่ออกไปสำหรับผู้ที่ศึกษาค้นคว้า ก็มีอีกมุมหนึ่งที่เฮาน่าสังเกต สังเกตไปพร้อมๆ กัน คือจูบติดเด้อเพื่อนๆ เฮาใช้เหล็กจูบ จะจูบติด เป็นผง จูบติด แต่ว่าความแรงก็สิบ่เท่าใดดอก เพราะว่าก็ครูบาอาจารย์เฮาก็สิสร้างมาพอประมาณนี้ จะมีแร่ จะมีแร่ แร่คือความอยู่ยงคงกระพัน สมัยแต่ก่อนครูบาอาจารย์เฮาจะ หรือว่าจอมขมังเวท เพิ่นจะชอบว่า คิดว่าแร่หมู่นี้เป็นส่วนผสมในมวลสารของผงพรายกุมารเพิ่นนี่ จะมีแร่เหล็ก คือคล้ายๆว่า อยู่ยงคงกระพัน พระปิดตาปิดทวาร นี่คือจูบให้เพื่อนๆเบิ่งแบบเต็มๆนำกัน ถ้าเพื่อนๆผู้ใดเก็บศึกษา คือว่าคันจูบบ่ติดนี่คือจะ สำหรับอาจารย์แล้วว่าถ้าจูบบ่ติดเหล็กจูบ คือสมัยใหม่เนี่ยอาจจะบ่ทันเพิ่น อาจจะเป็นรุ่นใหม่ อันนี้คือจูบติด จูบติด จูบให้เพื่อนๆเบิ่ง นี่คือการศึกษาเบื้องต้น ศึกษาไปนำแล้วก็เอาศึกษาหลายๆด้าน มองหลายๆมุม สำหรับผู้ที่ชอบศึกษา นี่ก็เป็นอีกเทปหนึ่งที่พาเพื่อนๆเฮาได้ศึกษาไปพร้อมๆกัน นี่คือพระปิดตาหลวงปู่ทิม สำหรับอาจารย์ผู้ที่ชอบศึกษาพระผงวัตถุมงคล อาจารย์ว่าแทบจะบ่มีแล้ว เพราะว่ารุ่นเก่าๆนี่จะหายาก จะบ่มี อาจจะมีรุ่นใหม่ทางวัดเพิ่นเฮ็ดออกมาใหม่อาจจะมี แต่ว่ารุ่นนี้อาจจะหายากแล้ว ก็เป็นมุมมองอีกมุมมองหนึ่งสำหรับในการศึกษาค้นคว้า ก็จูบด้านนี้ ด้านหน้าเพิ่นนี่อาจจะบ่ปานใด แต่ว่าด้านหลังนี่ติดขึ้นเลย เพราะว่าหลวงปู่ทิมเพิ่นจะให้ครูบาอาจารย์สายป่าเฮาเป็นผู้ปลุกเสก ปลุกเสกหมดแล้วเพิ่นจั่งกลับมาหาเพิ่น เพิ่นจั่งมาปลุกเสกอีกเทื่อหนึ่งเด้ อันนี้อาจารย์ก็ศึกษามาคร่าวๆ เฮาก็เบิ่งศึกษาไปพร้อมๆกัน นี่คือเป็นอีกมุมมองหนึ่งในการศึกษาพระปิดตาของหลวงปู่ทิม นี่ก็เป็นอีกเทปหนึ่งที่เอามาสาธยายให้เพื่อนๆเฮาได้เบิ่งนำกัน แล้วก็ศึกษาไปพร้อมๆกัน เพื่อจะได้เก็บสะสม ผู้ที่ชอบสะสมของเก่าของครูบาอาจารย์ ให้ถึงยุคทันยุคเป็นใดนะ เพื่อผู้ลางคนอยากได้อยู่ แต่ว่าอยากเก็บ แต่ว่าบ่รู้แท้จริงเก่าจริง อันนี้ก็เป็นการศึกษาเบื้องต้น คือว่าเป็นอีกมุมหนึ่ง ถ้าจูบบ่ติดเลยเนี่ยก็อาจจะเป็นของแท้อยู่คือกัน แต่ว่าอาจจะเป็นรุ่นใหม่ๆบ่ อันนี้เฮาก็พิจารณาแล้วก็ศึกษาไป ฟังหลายๆ หลายๆด้าน นี่ก็เป็นหลวง พระปิดตาหลวงปู่ทิม วัดบ่อวิน วัดบ่อวินศรีราชา สำหรับอาจารย์ว่านี่คือรุ่นแรก รุ่นแรก ถึงคราบทองคราบหยังจะลอก แต่ว่าก็ยังหลงเหลือ นี่ก็เป็นอีกมุมมองหนึ่งสำหรับเพื่อนๆผู้ที่ชอบเก็บสะสมของเก่า เก่าจริง จูบให้เพื่อนๆเบิ่งอีกจักรอบหนึ่ง นี่คือจูบติด จูบติดขึ้นเลย สำหรับเพื่อนๆผู้ที่ชอบศึกษาก็ติดตาม อาจารย์สิค่อยเอามาให้เบิ่งแต่ละเทปไป แต่ละรุ่นแต่ละครูบาอาจารย์เฮา ถ้าเป็นพระเก่าพระผง พระผงเฮามันศึกษาง่ายเนาะ พระปิดตาหลวงปู่ทิม วัดบ่อวิน สำหรับเทปนี้ก็ฝากเพื่อนๆติดตาม